สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะพามาชมสวนหลังบ้านนะครับ ซึ่งก็ตั้งใจว่าจะปลูกผักหวานนะครับผักหวานป่า กับ ต้นไม้แดงนะครับแต่ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นต้นสักนะครับ ปลูกมาได้สองปีแล้วครับ ก็จะมีต้นที่โตบ้างแล้วก็ไม่โตบ้างนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือต้นไม้แดงนะครับและด้านล่างนี่ก็คือว่าผักหวานป่า ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเติบโตได้แล้วครับถือว่าติดแล้วนะครับ ใบเขียวงามดีนะครับ อันนี้เพิ่งเอามาปลูกใหม่นะครับไม้แดง ส่วนต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่าโตช้ากว่าเขานะครับ นี่ครับปลูกไว้สองปีนะครับ ข้างล่างนี้ก็เป็นผักหวานป่าและต้นนี้ก็คือไม้แดงนะครับ ผักหวานป่านี่เอามาลงทีหลังนะครับปลูกไม้แดงก่อนนะครับ ต้นนี้เติบโตได้ดีมากเลยครับสูงท่วมหัวไปแล้วผักหวานป่านะครับ ส่วนตรงนี้ยังไม่มีพันธุ์ที่จะเอามาลงนะครับเตรียมต้นไม้แดงไว้ก่อนนะครับต้นเอ็นก็เลยต้องหาไม้มาค้ำไว้นะครับมาผูกโยงไว้ ครับส่วนที่อยู่ทางด้านบนนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับไม้แดงเพิ่งเอามาลงใหม่ ตัวนี้เป็นผักหวานป่าซึ่งปลูกตอนนั้นมันไม่มีไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงนะครับก็เลยไม่โต นี่ครับเพิ่งจะเอาไม้แดงมาลงใหม่บริเวณนี้นะครับนี่ครับ เริ่มออกยอดแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณที่หน้าบ้านนะครับก็มีต้นผักหวานป่าอยู่เมื่อก่อนนี้ผมก็จะใช้ต้นแคเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ก็ปลูกต้นแคไปสองรอบ อันนี้ก็ประมาณสองปีได้แล้วนะครับต้นผักหวานนี้ เนี่ยครับต้นแคก็ตายนะครับตายตายไปสองรอบแล้ว ก็เลยเอาไม้แดงมาปลูกนะครับมาปลูกเป็นพี่เลี้ยง ส่วนต้นนี้นี่คุณแม่ปลูกไว้น่าจะสิบปีได้แล้วครับผักหวานป่านะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีต้นมะขามเทศนะครับอยู่ทางฝั่งขวามือ แต่ว่าตอนนี้ต้นมันใหญ่มากนะครับก็เลยต้องตัดออก นี่ ผมก็เลยเอา ไม้แดงนี่นะครับมาปลูกเพื่อที่จะให้เป็นพี่เลี้ยงเขานะครับ เพราะว่าใบจะออกเหลืองๆนะครับดูในรูปนี้จะเหมือนว่าจะเขียวงามแต่ว่าจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะใบเหลืองนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะพามาดูต้นพยุงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้นพยุงที่แตกกิ่ง ในลักษณะที่แตก กิ่งด้านล่างเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยตัดช่วยแต่งเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่เติบโตก็จะกลายเป็นไม้พุ่มเตี้ยไปเลยนะครับ นี่ครับเราต้องคอยตัดแต่งช่วย นะฮะ เพื่อที่จะ ทำให้ต้นเขาเปลาแล้วก็ตรงขึ้นมานะครับสามารถที่จะใช้งานไม้ได้ และต้นก็จะโตได้ด้วย ถ้าปล่อยให้แตกกิ่งด้านล่างแล้วเราไม่ช่วยตัดแต่งเนี่ยมันก็จะ เป็นพุ่มเตี้ยอยู่ด้านล่างนะครับ ข้างบนเขาจะไม่โต เนี่ยกิ่งที่โตขึ้นมาด้านบนนี่จะไม่โตนะครับ เราต้องคอยแต่งช่วย ก่อนหน้านี้เคยมีคนขุดมาขายให้ผมนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้แต่งกิ่งอ่ะมันก็จะเป็นพุ่มเตี้ยๆอยู่ครับเขาบอกเป็นไม้พยุงเนี่ยเอามาขาย แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อไว้ตอนนั้นนะครับ นี่ครับถ้าเราปลูกเองเราสามารถดูแลแล้วก็แต่งให้เขาเติบโตได้นะครับเป็นไม้เปาขึ้นไปได้ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งบันทึกเสียงอยู่นะครับ อยู่ต่างจังหวัดต้องกางมุ้งครับ <laughs> มีกางมุ้งด้วยนะครับเพราะว่ายุงชุม แต่ก็ติดมุ้งลวดไว้แหละครับแต่ว่ามันก็อดเข้ามาไม่ได้ ก็วันนี้ก็ต้องลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม ถือกล้องด้วย